สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว Logitech Aurora Collection นะครับแน่นอน Collection คำว่า Collection นั่นหมายความว่าไม่ได้มาชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Logitech เนี่ยออกแบบคอนเซปต์Aurora Collection มาก็คือ Play Your Way นะครับผมหรือว่าเล่นในแบบของคุณนั่นเองนะฮะแต่ที่ผมหยิบมานี่คือชิ้นแรกนะฮะเป็นหูฟังนะครับ ซึ่งมันน่าสนใจมากที่สุดสำหรับผมนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวCollection Aurora Collection ของทาง Logitech เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่าออกแบบมาไม่จำกัดเพศจำกัดวัยเลยนะครับผมก็สีสันให้มีความหวานแหววละมุนละไมนะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ gaming จะมีทั้งหูฟังเมาส์คีย์บอร์ดแบบมีสายแล้วก็ไร้สายนะครับผมทีนี้เจ้าตัวนี้ก่อนเลย G735 Wireless Gaming นะครับผมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเป็นหูฟังที่มีน้ำหนักเบานะครับผมเท่มากสวยมากนะครับผมสวยมากนี่คือผมแกะออกมาแบบง่ายมากเลย นะครับนี่ เป็นไงครับ นี่ให้ดูด้านหลังนะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับสำหรับ Aurora Collection นะครับผมเพิ่มความสบายนะครับผม สำหรับออกแบบมาที่จากดูเนี่ยน่าจะคนที่มีศีรษะเล็กนะครับดูออกแบบมาก็คือ เรียบหรู ง่ายๆเลยผมจะลองสวมให้ดู เป็นไง ชิบหายรอว่ะ สงสัยไมโครโฟนอยู่ไหนแน่นอนมีแยกมาให้นะครับมีรูเสียบตรงนี้นะเป็นตัว wireless นะครับเป็นตัว wireless นะฮะ ก็แน่นอน ระบบไมโครโฟนของเจ้าตัวG735 ตัวนี้นะครับ Aurora Collection เนี่ย Wireless Gaming Headset เนี่ยก็มี Blue Voice นะครับ Blue Voice คืออะไรแน่นอนแทบจะทุกๆหูฟังของLogitech เลยก็จะเป็นพวกการตัดเสียงรบกวนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบาด้วยสีขาวด้วยนะครับสำหรับ Aurora Collection นะฮะแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้นาน 16 ชั่วโมงเลยนะครับผมทีนี้คนไหนที่ไม่ได้เปิดไฟ RGB นะครับผมที่จะออกมาตามลวดลายเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นแสงนี่ตรงนี้ครับตามซอกของเจ้าตัวหูฟังนะครับก็จะอยู่ได้นานถึง 56 ชั่วโมงนะครับพอร์ตชาร์จก็เป็น USB-C ครับง่ายๆฮะเสียบชาร์จกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับตัว controller ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายของหูฟังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะฮะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวปิดไมโครโฟนเปิดปิดไมโครโฟนนะครับรูตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเจ้าตัว ear cup เนี่ย ear cup ก็คือมีความนุ่มอ่ะนุ่มแบบปุยเมฆอ่ะ get ปะ นะครับผม นี่มาในสีขาวนะฮะ White Mist นะครับ White Mist นะฮะชื่อสีขาวของเขานะครับก็ดูเรียบง่ายดีเป็นสีด้านนะครับผมก็แล้วก็มี ear cup หรือว่านวมครอบที่เขาเรียกมาเนี่ยตรงนี้ก็สามารถมีสีหวานแหววให้เลือกซื้อเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีส้มๆชมพูเขาเรียกว่าสีอะไรสีโอรสประมาณนั้นนะครับและนี่คือตัวแรกสำหรับ Logitech Aurora Collection นะครับซึ่งเป็นหูฟังนั่นเองเดี๋ยวผมจะไปให้ดูเจ้าตัวเมาส์แล้วก็แผ่นรองเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดทั้ง2ตัวนะครับลืมบอกราคา 6,990 บาทสำหรับหูฟัง G735 Wireless Gaming Headset ตัวนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูน้องเล็กกันเลยดีกว่า น้องเล็กในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าหูฟังตัวเล็กนะ เป็นเมาส์ครับนะ G705 นั่นเอง เห็นไหม G705 ตัวนี้เป็น Wireless Gaming Mouse นะครับ Wireless Gaming Mouse นะฮะ จะแกะให้ดูครับ โอ้ สวยงามมาก เล็กสวยงามมาก เห็นไหม แล้วก็เป็นทรงมือขวาด้วยครับ มีปุ่มเปิดปิดอยู่ทางด้านล่างนะฮะ แล้วก็ปรับเปลี่ยน DPI นะครับ แล้วก็ปุ่มมาโครทางด้านซ้ายนะฮะสองปุ่มนะครับผม ก็เป็นเมาส์ gaming ไร้สายนะครับ G705 นะฮะ จาก Aurora Collection นะครับผม ออกแบบให้มีสัดส่วนโค้งที่จับแล้วสบายมือนะครับผม เล็กกระทัดรัดดีนะครับผม น้ำหนักเบาแค่ 85 กรัมเท่านั้นนะครับ ก็ช่วยในเรื่องการควบคุมที่ดียิ่งขึ้นนะครับ และยังเหมาะให้กับคนที่มือขนาดเล็กนะฮะ มีเซ็นเซอร์ในระดับการเล่นเกมแบบ Light Speed พร้อมไฟ Light Sync RGB นะครับผม เชื่อมต่อผ่านบลูทูธไฟ Light Sync RGB ก็จะออกตามนี้ข้างๆเมาส์นี้เลยครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ แล้วมีปุ่มปรับ DPI นะครับผมให้เกมเมอร์ได้เล่นอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ ง่ายๆเลย ทีนี้ต่อไปเราจะไปดูคีย์บอร์ดทั้ง 2 ตัวนะครับ เมื่อกี้เราจะบอกจะไปดูคีย์บอร์ดนะครับ เราไปที่ตัว 713 ก่อนเลย เป็นไง Aurora Collection Concept Play Your Way ของเขานี่มันจ้าบจริงๆนะครับ ก็คือสีขาวนะครับ หวานแหววนะฮะอย่าใช้คำว่าหวานแหววเลยนะครับ เดี๋ยวผู้ชายจะติดใจไม่กล้าใช้นะ ก็จะเป็นตัวมีสายนะครับ G713 ซึ่งเจ้าตัว G713 ตัวนี้เนี่ย ราคา 5,690 บาทนะครับผม เป็นคีย์บอร์ด mechanical ขนาดกระทัดรัดนะครับผม แล้วก็คือเป็น tenkeyless นั่นเองก็คือไม่มี numpad นะมีทั้งหมด 87 ปุ่มนะครับมาพร้อมกับไฟ RGB นะครับ เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะฮะ นี่ครับผม นี่ keycap เป็น PBT นะครับ แบบ PBT นะฮะ double shot นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เสริมด้วยไฟ LED นะครับ รอบตัว 16 ดวงนะครับ ใต้เคสนะครับ มาพร้อมลูกบิดสำหรับปรับระดับเสียงนะครับผม ลูกบิดปรับระดับเสียงก็คือ นี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมแล้วก็ควบคุมความสว่างโดยคีย์บอร์ดรุ่นนี้จะมากับที่รองข้อมือนะครับ ทีนี้ที่รองข้อมือเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับ เจ้าตัวที่รองข้อมือ นี่เห็นไหมฮะ ผมไม่อยากแกะเสียดายของ กลัวทำเลอะนะครับผม เป็นตัว G713 นะครับ แบบมีสายนะฮะ ตัวนี้แบบมีสาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวไร้สายกัน อ่ะ ตัวนี้ up size ขึ้นมาหน่อยครับ G715 Wireless นะครับผม Gaming Keyboard นะครับผม 6,490 บาทนะฮะ เป็นคีย์บอร์ด gaming ไร้สาย Lightspeed นะครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธมี 87 ปุ่มเช่นกันนะครับ ก็คือไม่มี numpad นั่นเองนะ สามารถชาร์จไฟแล้วก็เล่นได้นานสูงสุดถึง 30 ชั่วโมงนะครับผม หน้าตาเหมือนกันเปี๊ยบเลยนะฮะ แต่แค่ต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้เป็น wireless นะครับ อยากจะบอกว่าที่รองข้อมือปุยเมฆก็มาอีกเช่นกัน เหมือนกันทุกอย่างนะครับผมต่างแค่ตัวนี้เป็น wireless นะครับก็จะบอกว่าจริงๆแล้วคอนเซปต์หรือว่าที่ออกแบบอะไรมาประมาณนี้ก็แอบจะเอาใจผู้หญิงนิดนึงนะ หรือว่าผู้ชายที่ชอบแบบความหรูหราเรียบนะครับ เพราะว่าทั้งคอลเลกชันเนี่ยจะออกมาเป็นสีขาวหมดเลยนะ จะต่างกันที่แบบว่ามีไฟ RGB นู่นนี่นั่นแล้วแต่การปรับแต่งนะครับ ยังไงก็ต้องบอกก่อนเลยว่าฝากไว้ในกายเธอนะครับผมสำหรับ Logitech Aurora Collection นะครับผม Logitech G Aurora Collection นะฮะก็คือจะมีเมาส์นะครับผมหูฟังนะครับผมเมื่อกี้คีย์บอร์ดให้ดูไปแล้ว 2 ตัวนะครับก็จะเป็นหูฟังนะครับ G735 นะฮะ wireless นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเมาส์ G705 เนี่ยครับ นะครับก็ ดูลาหมาเห่านะครับผมโดยส่วนตัวแล้วถ้าถามความรู้สึกผมเนี่ยผมจะถูกใจหูฟังมากที่สุดนะครับเพราะว่าออกแบบมาได้หรูหรานะครับเหมาะสำหรับคนหน้าตาดีอย่างผม หยอกหยอกเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกคนนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วผมถูกใจเพราะว่ามันเป็นหูฟัง wireless ที่ครอบหัวแล้วก็ใส่สบายด้วยนะฮะแล้วก็เป็นสีขาว clean clean นะครับผมใส่แล้วดูแบบดูเท่อะดูเท่ยังไงก็ Logitech G Aurora Collection นะครับฝากไว้ด้วยนะครับไปจัดกันได้นะครับเมื่อกี้ราคาก็แจ้งไปหมดแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรนั้นก็รอติดตามจากทาง ช่อง HuaHed ที่จะมารีวิวแบรนด์จาก Logitech G นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ